สับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์นะคะ ที่ประเทศไต้หวันเนาะ อันนี้เป็นโล้งเขานะคะ นี่โมให้ดู พันธุ์แตงโมยักษ์นะคะ นี่เห็นไหม เขาก็จะแพ็คแบบนี้นะคะ แล้วก็จะขนส่งไปปริมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเนาะอย่างนี้เลย
它在分有好的、不好的、大的、小的。
เพิ่งเอาจากรถมาแล้วเขาก็จะแยกนะคะ คัดไซส์นะคะ แล้วก็คัดลูกเสียออกนะคะ ของดีของเสียเขาก็จะแยกออกไปนะคะ อันไหนสวยอันไหนไม่สวยเนาะ ก็จะคัดแยกออกอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าสำหรับที่ใส่สับปะรดโดยเฉพาะนะคะ ที่ประเทศไต้หวันเนาะ มันจะวางได้พอดีนะคะ มันจะไม่เหมือนตะกร้าที่ประเทศไทยเนาะ ตะกร้าที่ประเทศไทยเขาก็จะใช้ตะกร้าผลไม้นะคะ แต่อันนี้คือเขาจะวางประมาณนี้นะคะ เห็นไหม มันจะพอดีแล้วก็วางสลับเป็นฟันปลานะคะ จะได้5 ถึง 6 ลูกนะคะ ตะกร้าหนึ่ง ถ้าชั้นเดียวนะ เขาก็จะตัดแล้วก็มาลงที่นี่นะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ อันนี้โมจะให้ดูบรรยากาศ ในโล้งนะคะ ที่เขาทำกัน ว่าเขาทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์หมดเลยนะคะ ทั้งหมดนี่คือสับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์เนาะ เอาไว้ดูกัน เขาจะวางแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม วางสลับกัน แล้วเขาจะตัด เขียวเขียวหน่อย
你看这个就是，如果我们ส่งออก就是
อันนี้เป็นไซส์สำหรับส่งออกนะคะ
เอาออกจาก
ประมาณนี้เนาะ
เอาออกจากศูนย์就是ใส่อย่างนี้เห็นไหมเขาก็เอาอันนี้下面用那个报纸，
อืม
มันก็不会长的。เห็นไหม你看这边，它就是用这个报纸这样，มันก็不会ทับกัน
วางสลับนะคะ อันนี้ได้สองชั้นเนาะ
对
พอดีสองชั้น
เราใส่เต็มขนาดนั้น
อืม
ใส่จนเต็มอันนี้เขา
อืม
ที่ก่อนเลย
ไซส์ประมาณนี้
เถาลงมาไหน
อันนี้เป็นพันธุ์สับปะรดพันธุ์จินจวนนะคะ นี่คือจินจวน
看打掉
เห็นไหม
卖那个
ที่ไต้หวันนะคะ
卖果汁的啦吼。
哎，卖果汁或是卖人家削皮，
นี่
没有，
削菜市场
我们今天
นี่นะคะ
用那个7块有没有？就是类似像这样子。
อันนี้เป็นสับปะรดพันธุ์จินจวน ที่เขาคัดออกแล้วนะคะ นี่คัดออกแล้วนะคะ เป็นลูกเล็ก
哎对。
ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวโมให้ดูนะคะ
所以它东西就有好有坏，它就全部都卖。
ของดีกับของเสียเขาก็จะคัดเป็นสินค้าคนละเกรดนะคะ ถ้าเรามันจบอ่ะ
这里就是长的，
อันนี้ของดี อันนี้
ไม่ใช่อันนี้ลูกช้ำเลย
อ๋อ อันนี้เป็นลูกที่เขาคัดออกนะคะ
掉啊。
后面有凤梨园。
对啊，你可以
นี่นะคะอันนี้พันธุ์不用不用不用
敢去看吗？我看
不用。
口啊，不要
啊？
有口有
อันนี้คือสับปะรดพันธุ์จิ้นจ้วนที่ไต้หวันนะคะ รสชาติเหมือนกันนะคะ หวาน เป็นรสชาติหวานนะคะ
你们慢慢介绍。
ก็ประมาณนี้นะคะ ลักษณะของเขาแต่ว่าข้างในเนื้อขอเขาลูกนึงได้ไหม
ไม่ให้
อ๋อ ลูกที่ทิ้งไง
เขาไม่ให้อ่ะก็นั่น
อ๋ออ๋ออ่ะ好了，那我们走了。
好，走了，看
嗯嗯。